สวัสดีค่ะ กุ้งเป็นสาวนักร้องตามร้านอาหาร หรือมีร้านบาร์ที่ไหน เธอก็รอ standby ได้หมดทุกที่เลยค่ะ กุ้งเป็นผู้หญิงที่สวยที่น่ารัก ขาว เซ็กซี่ ผู้ชายอื่นๆที่เห็นเธอ ต่างก็อยากได้เธอไปค้างคืนด้วยค่ะ จนบางครั้ง เธอก็ใจอ่อนบ้าง กับคารมของผู้ชาย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า เธอจะรับจ็อบไปซะหมดค่ะ เมื่อเจอผู้ชายที่ถูกสเปคเธอ กุ้งก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดมาก ตอนนี้เธอได้ซื้อบ้านไว้เป็นของตัวเองที่กรุงเทพค่ะ กำลังผ่อนบ้านอยู่เลยนะคะ เหลืออีกตั้งหลายปีกว่าจะหมดงวดค่าบ้าน เธอคงเป็นสาวแก่พอดีเลยค่ะ และถึงตอนนั้นแล้ว ใครเขาจะมามองดูเธอล่ะคะ เธอถึงได้ขยันทำงานไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคนจริงใจ และอยากจะอยู่กับเธอจริงๆ กุ้งได้ทำงาน รับจ้าง ทั้งรับจ็อบ งานนอกงานใน เธอรับหมดค่ะ จนวันหนึ่งทำให้กระเป๋าใบนั้นที่เธอพกอยู่เป็นประจำ เป็นเหตุให้เธอ ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เขาดูสูง หล่อ เท่ มีฐานะมากเลยค่ะ ผู้ชายคนนั้นชื่อเขตค่ะ อายุก็ประมาณ 30 ต้นๆได้ ในระหว่างที่กุ้งกำลังจะกลับบ้าน หลังจากที่เลิกงานแล้ว ก็มีเสียงผู้ชายเรียกเธออยู่ทางด้านหลัง ในขณะที่เธอกำลังเดินไปหารถค่ะ เดี๋ยวก่อนแม่สาวน้อย เสียงผู้ชายเรียกเธออยู่ข้างหลังทำให้เธอหยุดเดินทันทีค่ะ เพราะกุ้งเองก็มองไปบริเวณรอบๆนั้น มันมืดมาก และก็เธออยู่คนเดียวที่ตรงนั้นด้วยค่ะ กุ้งได้หันหลังกลับไปมองหน้าผู้ชายคนนั้นแบบงงๆ มีอะไรหรอคะพี่ กุ้งทั้งพูดแล้วก็ตกใจมาก เพราะเธอกลัวว่าผู้ชายคนนี้จะทำอะไรเธอหรือเปล่า แต่เธอก็ไม่ได้สังเกตที่มือของเขาว่าเขาถืออะไรมาให้เธอ เพราะตอนนั้นมันมืดมาก เลยมองไม่ถนัดค่ะ คือว่าน้องลืมกระเป๋าน่ะ พี่เห็นน้องลืมหยิบกระเป๋ามาด้วย พี่เห็นวางไว้ที่โต๊ะ พี่เลยถือวิ่งตามน้องมานี่แหละ เขาได้ยื่นกระเป๋าให้กุ้งด้วยความที่หวังดีและเป็นห่วงเธอ แต่ทำไมกุ้งตอนนั้นใจไม่ดีเลยค่ะ กุ้งได้ยื่นมือไปเอากระเป๋าใบใหญ่ ที่เธอลืมไว้จากที่ร้านกับผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ ขอบคุณมากนะคะพี่ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรหรอคะ ผมชื่อเขตครับ ผมเห็นคนรีบจนลืมกระเป๋า ผมเลยเดินตามคุณมานี่แหละครับ แล้วคุณชื่ออะไรล่ะครับ ฉันชื่อกุ้งค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับกระเป๋า คือว่ากุ้งรีบนะคะ พอดีว่ามีคนมารอที่บ้าน ก็เลยรีบกลับบ้านเร็วกว่าทุกๆวันนะคะ แล้วผมจะได้คุยกับคุณกุ้งอีกเมื่อไหร่ล่ะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมแอบมองคุณกุ้งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผมเพิ่งจะได้คุยกับคุณกุ้งนี่แหละครับ อ๋อเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความสนใจกุ้ง แล้วค่อยคุยกันนะคะ วันนี้กุ้งรีบนะคะ แต่ว่ากุ้งก็มาทำงานที่นี่เป็นประจำทุกวันนะคะ เอาไว้เจอกันวันหลังนะคะพี่ พอกุ้งคนสวยได้พูดจบ เธอก็ได้เดินไปขึ้นรถของเธอทันที โดยที่ยังไม่ทันได้ถามและสังเกตอะไรเขาอีกเลยค่ะ ด้วยสายตาที่ทิ้งท้าย เขตได้มองดูเธอจนเธอขับรถออกไปจากลานจอดรถ แววตาของเขาตอนนั้นเขตบ่งบอกได้ว่าเป็นห่วงใยและความรู้สึกดีๆที่มีให้กุ้งตลอดมาเลยค่ะ กุ้งขับรถมาถึงที่บ้าน ทันทีที่เธอจอดรถ เธอรีบเปิดประตูลงรถก็มีผู้ชายรูปร่างหนาเข้ามากอดเธอทันทีค่ะ แบบที่เธอยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย กุ้ง ผมคิดถึงคุณมากนะครับ รู้ไหม คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า เสียงผู้ชายได้พูดและก็กอดเธอ ใบหน้าของเขาแนบไปที่ใบหูข้างขวาของเธอค่ะ ผมต้องขอโทษด้วยนะกุ้ง ที่ปล่อยให้คุณอยู่บ้านคนเดียว ไม่ต้องขอโทษกุ้งหรอกค่ะ มันไม่ใช่ความผิดอะไรของคุณเลย กุ้งเองก็คิดถึงพงเหมือนกันนะคะ กุ้งดีใจนะคะที่พงกลับมาหากุ้งอีกครั้ง ตอนนั้นเธอพูดเบาๆออกมา ทำให้กุ้งหัวใจวิวๆหน่อย และก็ตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ดูเหมือนว่าความรู้สึกของเธอจะกลับมาอีกครั้ง กุ้งรู้สึกดีใจมากในตอนนั้นที่ได้เจอกับพงษ์คนรักเก่าของเธอที่เคยคบกันมานานมากแล้วค่ะ กุ้งกับเขาเพิ่งจะได้หันมาคบกันอีกครั้งในระยะ1 ปีที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วค่ะ พงษ์ทำงานที่แถวแถวนวนครก็ไม่ไกลมากที่จะมาหากุ้งไม่ได้ เมื่อพงษ์รู้ข่าวว่ากุ้งทำงานเป็นนักร้องในร้านอาหารหรือตามผับตามบาร์ เขาก็คิดคิดอยู่เหมือนกันว่าจะไม่ให้กุ้งไปทำงานแบบนั้นอีก เพราะเขาเชื่อว่ายังไงผู้ชายที่เคยเข้ามาหากุ้ง พวกเขาพวกนั้นก็อยากจะเข้ามาจีบมาหากุ้งอีกแน่นอนค่ะ ดูพงษ์ตอนนั้นก็ยังรักกุ้งมากเหมือนเดิมและหวงกุ้งมากกว่าเดิมค่ะ คืนนั้นกุ้งกับพงษ์อยู่กินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้ว พงษ์เลยถือโอกาสขอร้องให้กุ้งไม่ต้องไปทำงานที่ร้านอีก เขาจะเลี้ยงดูแลเธอเองไปตลอด หลังจากคืนนั้นกุ้งก็ได้ไปทำงานที่ร้าน เป็นคืนสุดท้ายค่ะ แต่กุ้งก็ไม่รู้หรอกว่า เขตผู้ชายที่เพิ่งรู้จักกันกับเธอเมื่อคืนก่อน เขาได้มานั่งรอเธอที่ร้านทุกคืนทุกคืน กุ้งเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ไม่น้อย แต่กุ้งก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้สำหรับตัวเอง อยู่ตลอดเวลา กุ้งตัดสินใจลาออกจากงาน ลาออกจากการเป็นนักร้องมาอยู่กินกับพงษ์ในขณะที่เธอ กำลังมีหนี้สินก้อนใหญ่ที่เธอได้สร้างมันมากับมือ คือบ้านหลังที่เธออยู่นั่นเองค่ะ โชคดีที่พงษ์ได้มีที่เป็นของตัวเอง เขาได้ขายมาใช้หนี้ให้กุ้งจนหมด เท่ากับซื้อบ้านให้กุ้งได้หนึ่งหลังค่ะ พงษ์ได้เดินทางไปทำงานต่ออีก1อาทิตย์ค่ะ ถึงจะกลับมาครั้ง ด้วยนิสัยที่กุ้งไม่ยอมอยู่บ้านเฉยๆ กุ้งได้ออกมาเดินเล่นและออกกำลังกาย และเธอก็จะแวะไปเที่ยวที่ตลาดบ้างในตอนเย็นๆค่ะ จนเธอไปเจอผู้ชายที่เธอคุ้นหน้า และเธอก็พยายามมองให้ถนัดถนัดดูว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร กุ้งได้ค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เข้าไปดูอีกระยะ 5 เมตร ใช่คุณเขตหรือเปล่าคะ เขาผู้ชายคนนั้นหันหน้ามาหาเธอทันทีค่ะ อ้าว คุณกุ้ง มาทำอะไรที่นี่เหรอครับ เขายิ้มเหมือนดีใจมากที่ได้เห็นหน้ากุ้งค่ะ กุ้งมาออกกำลังกายและกำลังจะแวะไปที่ตลาดนะจ๊ะ แล้วคุณเขตมาทำอะไรเหรอคะ โอ้โห ดูคุณเขตแต่งตัวหล่อขึ้นเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณมากนะครับผมมาทำธุระแถวๆนี้นะครับ ไม่คิดเลยนะครับว่าจะได้เจอคุณกุ้งอยู่ที่นี่ คุณกุ้งยังสวยเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ยิ่งมองยิ่งสวย ขอบคุณมากค่ะ กุ้งก็เหมือนเดิมละค่ะ ก็ไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้เจอกันอีกครั้ง ความรู้สึกเขตตอนนั้นยังมีความรู้สึกดีๆให้กับกุ้งอยู่เหมือนเดิมค่ะ เขตนานๆทีถึงได้เจอกุ้ง เขาก็ได้ไม่รอช้าเลยค่ะ เขารีบชวนกุ้งไปนั่งกินข้าวทันที ฉลองวันนี้ ที่ได้เจอกันค่ะ เขตได้ชวนกุ้งไปที่ร้านเดิม ร้านที่กุ้งเคยร้องเพลง พอดีเลยค่ะพี่เขต กุ้งกำลังเหงาๆเซ็งๆอยู่เหมือนกัน กุ้งไม่มีเพื่อนที่จะพาไปแบบนี้มานานแล้วนะคะ รอให้พี่พงษ์กลับมา เขาก็ไม่มีเวลาสักที เอาไม่เป็นไรหรอกกุ้ง อย่าคิดมากเลยครับ ผมเองก็ในฐานะเพื่อน ผมขอเลี้ยงคุณกุ้ง ไป1วันแล้วกันครับ คุณกุ้งจะได้ไม่เหงา และจะได้มีเพื่อนคุยไงล่ะครับ อ้าวจะดีเหรอคะพี่เขต กุ้งกลัวว่าพี่พงษ์เขาจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าเรา คุณกุ้งไม่ต้องกลัวอะไรหรอกครับ เพื่อนยังไงก็เป็นเพื่อนอยู่วันยันค่ำครับ ไม่มีอะไรหรอก ถ้าพี่เขตแน่ใจอย่างนั้น กุ้งก็สบายใจค่ะ งั้นไปก็ได้ค่ะ เมื่อเขตรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าตัวเองยังคิดมีความรู้สึกดีๆ และยังรักยังชอบกุ้งอยู่ไม่น้อย แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะดึงเธอกลับมาได้ เพราะกุ้งเขาก็มีแฟนแล้วค่ะ ไม่เหมือนแต่ก่อน ถึงเขตกับกุ้งจะรู้จักกันมาก่อนก็ตาม ยังไงก็ได้เป็นแค่เพื่อนกันค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ถือว่ากุ้งจะคบกับเขตไม่ได้ ตอนนั้นกุ้งไม่ได้ลังเลอะไรเลยค่ะ กุ้งได้ไปนั่งดื่มที่ร้านกับเขตอย่างสบายใจ เพราะกุ้งเชื่อว่าเขตยังไงก็ไม่กล้าทำอะไรเธอ เขาสองคนนั่งดื่มพอประมาณ จนกุ้งเริ่มรู้สึกมึนๆเมาๆ และมีอาการเปลี่ยนไปทันที และเธอก็พูดขึ้นว่า วันนี้กุ้งขอเลี้ยงเองนะคะ ถือว่าตอบแทนที่พี่เขตเอากระเป๋ามาคืนกุ้งคืนวันนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้พี่เขตช่วยป่านนี้กุ้งคงจะวุ่นวายน่าดูเลยนะคะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมต้องขอบคุณกระเป๋าใบนั้นต่างหากล่ะ ที่ทำให้ผมได้รู้จักกับคุณกุ้งมากขึ้น กุ้ง จะขับรถกลับบ้านไหวไหมเนี่ย ดูแล้วกุ้ง จะเมามากแล้วนะครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ กุ้งขับเองได้ คุณกลับบ้านไปก่อนกุ้งเถอะนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ ที่มีความรู้สึกดีๆให้กับกุ้งเหมือนเดิม ดูในขณะนั้นเหมือนเขตจะห่วงกุ้งมากค่ะ เขาได้ตัดสินใจประคองเธอขึ้นรถ และเขาก็ได้ขับรถไปส่งกุ้งที่บ้าน โชคดีบ้านของกุ้งได้จ้างสาวใช้มาอยู่เป็นเพื่อนหนึ่งคน และทำให้บรรยากาศในบ้านนั้นยังมีคนที่สามเข้ามาขัดจังหวะ จิ๋ว ได้เห็นเขตประคองกุ้งเดินเข้าบ้านแบบโซเซหมดสภาพ ตายแล้วคุณกุ้ง ทำไมเมามาแบบนี้ล่ะคะ จิ๋วได้วิ่งเข้าไปประคองกุ้งรับหิ้วปีกแขนกุ้งคนละข้างกับเขตเข้าไปข้างในบ้านค่ะ กุ้งกินนิดเดียวเองนะคะ จิ๋ว กุ้งไม่ได้เมาเลยค่ะ กุ้งทั้งพูดทั้งยิ้ม และก็หัวเราะเบาๆอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยในตอนนั้น แต่กลิ่นฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ได้โชยมา จิ๋วได้กลิ่นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ในขณะเดียวกัน จิ๋วก็ได้มองไปที่เขต ผู้ชายที่ขับรถมาส่งกุ้งด้วยความสงสัย และงงๆ เหมือนไก่ตาแตกเลยค่ะ แต่เธอก็ไม่ได้ซักถามอะไรมาก จิ๋วรับแขกไปตามมารยาท ทำไมคุณกุ้งเมามาขนาดนี้ล่ะคะ ไปกินเลี้ยงมาที่ไหนถึงได้มาด้วยกันล่ะคะ อ๋อ ผมกับกุ้งไปนั่งดื่ม นั่งฉลองกันนิดหน่อยนะครับ ผมเป็นเพื่อนกับคุณกุ้งมานานแล้วครับ ถ้างั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับ ฝากดูแลกุ้งด้วยนะครับ ค่ะค่ะ เขตวางตัวกับจิ๋วเหมือนเขินอายมาก ที่มาส่งกุ้งตอนนั้น เขตน่ารักมากมากเลยค่ะ เขาเป็นสุภาพบุรุษมาก ที่ไม่ฉวยโอกาสเวลากุ้งเมาไม่ทำอะไรเธอเลย จากนั้นจิ๋วก็ได้พากุ้งเข้าไปนอน จิ๋วได้ดูแลกุ้งเป็นอย่างดียันสว่างเลยค่ะ พอถึงวันต่อมากุ้งได้ยินข่าวว่าพงจะได้กลับบ้านมาหาเธอ กุ้งดีใจมาก ตื่นเต้นมากอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ เธอได้จัดโต๊ะอาหารรอแฟนของเธออย่างโรแมนติก และแล้วพงก็ได้มาถึงบ้าน เสียงจอดรถที่หน้าบ้าน กุ้งรีบเดินไปต้อนรับ หน้าตาเธอยิ้มละลื่น ดีใจสุดๆ โดยที่มีจิ๋วยืนอยู่ข้างๆเธอเพื่อรอรับของค่ะ ด้วยความที่ห่างหายไปเป็นอาทิตย์ กุ้งกับพงได้กอดกันจนตัวกลมด้วยความคิดถึง โดยที่ไม่อายจิ๋วเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ จนจิ๋วรีบเดินหนีไปทันที จากนั้นกุ้งได้ขอย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านเช่ากับพงที่เขาพักอยู่ที่ทำงาน ปล่อยให้บ้านหลังใหญ่หลังนี้ให้จิ๋วดูแลแทนไปก่อนค่ะ กุ้งกับพงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เขาสองคนไม่เคยห่างกันเลย หลังจากที่พงได้กลับมาบ้าน และกุ้งก็ไม่เคยทะเลถลายหนีไปเที่ยวเหมือนแต่ก่อนค่ะ เพราะตอนนี้เธอก็ไม่เหงาแล้ว เรื่องราวเรื่องนี้ได้จบลงแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้เฮงๆรวยๆ และมีความสุขกันทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ